ว่าก่อนฉีดอะมันไม่ค่อยดกพอฉีดไปได้สักอาทิตย์นึงอะเหมือนมันเริ่มติดเพิ่มขึ้น ก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น จากเดิมเยอะเลย ครึ่งนึงอะ
อืม
จากที่ได้อย่างได้ประมาณ10 ถุงก็ได้เป็น20 กว่า
โอ้ได้เยอะขนาดนั้นนะพี่
ได้เยอะถามเอียงดิ
อืม
ดีจริงๆ ก็เลยเนี่ยฉีดตลอดเลยใช้แค่บวบผักอย่างอื่นก็ทดลองบวบอย่างเดียวเลย อยากจะรู้ว่ามันได้ผลนั่นหรือเปล่า ใบสวย เขียวแล้วก็ดอกติดดีด้วย สวยมาก
สวัสดีครับ ผมทีมงานเข้แดงนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับพี่ส้มนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกบวบนะครับ อยู่บ้านนาไร่เดียวตำบลคลองขุงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เราก็ไปพบกับพี่ส้มกันเลยนะครับ ตามมาครับ มารู้จักกับพี่ส้มนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกบวบนะครับ มาเลยครับผม สวัสดีครับพี่ส้ม
สวัสดีจ้า
ครับผม พี่ส้ม ปลูกบวบมา กี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อันนี้หนแรกจ้ะ
คนแรกนะครับ
ที่เพิ่งเริ่มทำ
อ๋อเพิ่งเริ่มทำนะครับ
ค่ะ
พี่ส้มรายงานตัวหน่อยนะครับ
พี่ชื่อพี่ส้มอยู่บ้านนาไร่เดียวตำบลวังแขมค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ตอนแรกที่พี่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ ดอกมันก็จะร่วง ผลมันก็จะไม่ค่อยติดดีอย่างเงี้ย แต่เนี้ยพอใช้แล้วอ่ะ มันไม่ร่วง ผลก็ติดดีแล้วก็ขนาดใหญ่ ได้ผลผลิตเพิ่มด้วย
ครับ
แล้วใบก็เขียวมาก
แล้ว
ลูกก็ดี
ครับผมแล้วพี่ส้มรู้จักชุดคู่ดกมาจากไหนครับผม
รู้จักมาจากเอี้ยงที่ส่งผักอะค่ะ เขาไปส่งผักที่ ทุ่งสนุ่นแล้วเขาก็บอกว่าเขาใช้ตัวนี้อยู่ก็เลยทดลองเอามาใช้ดู
ใช้แล้วผลผลิตเป็นยังไงครับพี่
ผลผลิตก็ดีนะคะ เนี่ยอันนี้มีขายที่ร้านเจริญ พี่ก็เลยลองเอามาใช้ต่อเนื่องดู ดูผลผลิตสิ มันติดลูกดีมากเลย แล้วก็ มาใช้ยาตัวนี้ก็เลยได้ผลผลิตไปเลย ตอนแรกก็ไม่ค่อยดีก็เหลือง ไม่รู้มันเป็นอะไรเหลืองก็เลยลองมาใช้ตัวนี้ดู มันได้ดีมากเลย
แล้วความพึงพอใจที่พี่ใช้ชุดคู่ดกไปแล้วผลผลิตโอเคเนาะ
โอเคมากเลย โอเคมากๆเลยอ่ะ เนี่ยดูลูก
มากยังไงพี่
ก็ดูลูกมันดิ เนี่ยได้ขนาดของเขาแล้วก็ความยาวความตรง ผลก็ขยายใหญ่กำลังสวยเลยเนี่ย อันนี้คือไซส์สวย อยากให้ลองใช้กันดูค่ะ อยากให้ลองใช้ดูมากเลย ลองเปิดใจดูนะคะ
<laughs>